ติดตั้งชุดเทอร์โบนะครับอยู่ที่อำเภอโนนคูณนะครับผม ก็สำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับผมก็สั่งไปติดตั้งเองนะครับ ไม่ต้อง รอนานนะครับผม เขาเรียกว่าไม่ต้องรอเป็นเดือนนะกว่าช่างจะออกมาทำให้นะครับ หรือบางคนไม่รีบนะครับ ก็รอได้นะครับไม่ว่านะครับ แต่ทุกวันนี้ช่างออกแบบชุดเทอร์โบให้เป็นชุดสำเร็จอยู่แล้วนะครับ คอทงคอท่อนะครับ ตัวนี้ออกที่เดิมนะครับ ไม่มีออกข้างถ้าลูกค้าไม่สั่งนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ ถ้าลูกค้าสั่งเป็นพวกโบ ทั่วไปช่างจะทำออกที่เดิมนะครับ ใครไม่สั่งข้างช่างไม่ทำนะครับ เพราะว่าบางคนชอบแบบตรงรุ่นไม่อยากตัดไม่อยากแต่งนะครับ ผมก็พยายามคงสภาพเดิมให้เยอะที่สุดนะครับ ผม เขาเรียกว่าช่างที่มีประสบการณ์นะครับ ผม แต่ถ้าเราไปถึงโอ้โหลูกค้าตัดนู่นตัดนี่ เสียหายนะครับ เสียหายรถบางทีมันก็ดูแล้วมันงานมันไม่เนี้ยบนะครับผม วันนี้ก็จัดเป็นชุดโบโขงซิ่งนะครับสำหรับเทอร์โบโขงซิ่งนะครับของปีนี้ก็เป็นสเต็ปล่าสุดนะครับผมเราจะพัฒนาไปเรื่อยๆนะไม่มีคำว่าที่ ดีที่สุด ไม่มีคำว่า เอ้ยชุดนั้นจบที่สุดไม่มีนะครับผมเราจะพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับผม มันก็ต้องเพิ่มฟังก์ชันขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมฟังก์ชันตัวนี้ก็อัปเกรดจากตัวเดิมที่เป็นเมื่อปีก่อนขึ้นมาเรื่อยๆ ก็เป็นเกือบ 4 สเต็ปแล้วนะครับผมที่เราพัฒนา มา 4 รุ่นนะต้องเรียกว่า 4 รุ่นแล้วนะครับผมสำหรับร้านช่างบิ๊กพยายามหาของดีๆ ให้ลูกค้านะครับผมเพื่อตอบโจทย์นะครับ เพราะว่าบางคน สั่งของซิ่งไป บอกว่าอย่างงู้นอย่างนี้เราก็พัฒนาจากจุดข้อเสียของเขานะครับ พัฒนาไปเรื่อยๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมเรื่องปัญหาของซิ่งนะครับผมหลายคนฮอตฮิตชอบมาก แต่ต้องคิดเผื่อระยะยาวด้วยนะลูกค้า เรื่องอะไรนะครับ เรื่องเสียงนะครับ บอกเลยว่าขงซิ่งเป็นเสียงที่ดุดันเหมือนคลิปแรก ๆ ที่ผมเคยบอกดุดันหวานหอนนะครับผม แต่ลูกค้าก็ต้องรับปัญหาเสียงให้ได้นะครับ บางคนสั่งชุดเทอร์โบของช่างบิ๊กไปนะครับ สั่งตัวแพงๆไป แต่ไปดัดแปลงใส่ท่อพงท่อพักเอาแล้วสั่งตัวแพงตัวเสียงดังไปทำไม ไม่สั่งพวกโบญี่ปุ่นนะครับผม ใครที่ชอบเสียงแบบสไตล์นุ่มนะครับ นุ่มหอน แนะนำเป็นโบญี่ปุ่น แต่ถ้าใครชอบเสียงแบบดุดันนะครับ ใจต้องได้จริงๆนะครับ ดุดันแนะนำเป็นขงซิ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสเต็ป1สเต็ป2นะครับผม ยิ่ง2นี่ครับโอ้โหเสียงยิ่งเอาเรื่องนะครับผมก็ต้องรับปัญหาเสียงให้ได้นะครับผม เพราะว่าบางคน ขับไปทั้งวันมันรำคาญนะครับผมต้องบอกว่ามันรำคาญจริง ๆ นะครับผม นะ เราก็ต้องเลือกเทอร์โบให้เหมาะกับหน้างานเราแล้วก็ หมู่บ้านเราด้วยนะครับ บางคนอยู่ในหมู่บ้านแบบ พื้นที่แบบส่วนรวมกันเยอะๆนะครับ ไปใส่เทอร์โบเสียงดังบางทีเขาก็อาจจะบ่นหน่อยนะครับบ่นแน่นอนนะครับ ผมไปเจอ หลายที่เลยนะครับ ผมอันนี้เล่าจากประสบการณ์ ดังนั้นลูกค้าเลือกแค่เสียงนะครับ ผมส่วนสเปคเทอร์โบไม่ว่าจะเป็นโบญี่ปุ่นนะครับ หรือขงซิ่งก็งานหนักงานลุยเอาอยู่นะครับ ตัวไหนที่ช่างบิ๊กบอกว่าจบก็คือจบนะครับผม แล้วก็อีกประเภทหนึ่งนะครับสำหรับการใช้รอบเครื่องนะครับผมเทอร์โบ ผมจะทำทั่วไปก็คือถ้าสมมุติว่าบางคนขับไปเรื่อยๆรอบไม่เกิน 2,200 นะครับผม พวกนี้ก็สั่งสเต็ปทั่วไปได้แต่สำหรับใครที่เป็นงานปั่นงานลุยหนักๆใช้รอบสัก 2,300 ขึ้นไปนะครับ 2,300 2,500 ไม่ต่ำกว่านี้นะครับผมต้องเปลี่ยนอีกสเต็ปหนึ่งนะครับผม ถ้าเราเลือกเทอร์โบให้เหมาะกับหน้างานเราแล้วก็เลือกเทอร์โบให้เหมาะกับรอบที่เราใช้นะครับผม รถมันจะแรงนะครับผมแรงเพราะว่าทุกอย่างมันลงตัวนะครับไม่ว่าจะใช้รอบสูงนะครับผม เพราะบางคนโอ้โหเท้าโหดจริงๆนะครับผม ก็จำเป็นต้องเลือกสเปคให้มันเหมาะกับ หน้างานแล้วก็เท้าตัวเองนะครับผม สำหรับสเปคนี้นะครับโขงซิ่งเป็นเทอร์โบใหม่นะครับ ราคาอยู่ที่ 17,500 บาทนะครับผม ก็ติดตั้งได้นะครับวิธีการติดตั้งก็ไม่ได้ยากนะลูกค้าไปถึงยกใส่ ลูกค้าก็ต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือหน่อยนะครับผม ลูกค้าของช่างบิ๊กบางคนนะครับสั่งชุดเทอร์โบไปนะครับติดตั้ง1วันนะครับกว่าจะเสร็จไม่รู้แหละทำอะไรอยู่แต่พอทีมงานเรามาทำนะครับไม่ถึงสัก30นาทีนะครับเสร็จแล้วนะครับผมเพราะว่าอะไรหนึ่งเรามีเครื่องไม้เครื่องมือครบนะครับผมเรารู้ว่าจุดตรงนั้นต้องทำอย่างนี้จุดตรงนี้ต้องทำอย่างนั้นนะครับผมแต่ถ้าเป็นลูกค้ามือใหม่สั่งไปแล้วมักบ่นว่าโอ้โหช่างผมติดตั้งนานมากเลยครับผม2ชั่วโมงบ้าง3ชั่วโมงบ้างนะครับผมหรือบางคนนะครับล่อเป็นวันเลยนะครับผม ก็ไม่รู้พากันทำอะไรอยู่นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมโขงซิ่งนะครับก็ตัวนี้เสียงหวานๆนะครับติดตั้งที่โนนคูณศรีสะเกษนะครับผม ก็บรรยากาศอยู่กลาง ทุ่งนานะครับผม บรรยากาศดีมากนะครับ หลังฝนตก ก็จะเริ่มฤดูไถนาแล้วนะครับผม ก็อยากเพิ่มเทอร์โบให้รถมีกำลังเพิ่มขึ้นนะครับ เราก็ใช้คันเร่งน้อยลงนะครับผมต้องบอกอย่างนี้นะครับผมหลายคนที่สั่งชุดเทอร์โบไปกลัวว่า จะกินน้ำมันนะครับผมจริงๆเรื่องการกินน้ำมันนะครับผมว่ามันประหยัดกว่าเดิมนะเพราะว่าเราไม่ได้ใช้คันเร่งเยอะถ้าคุณเท้านิ่งพอนะครับผม แต่ถ้าลูกค้าเป็นสายกดๆหน่อยนะครับผมมันจะได้เรื่องแรงนะครับแรงแน่นอนนะครับสะใจแน่นอนนะครับผม L50 นะครับผม ประมาณนี้นะเดี๋ยวเอาท่อสแตนเลส ครับเสียงก็ประมาณนี้นะครับเมื่อกี้ไปลองมาแล้วนะแต่ไม่มีคนถ่ายคลิปให้พอดีช่างโพดไม่อยู่นะครับผมช่างโพดไม่ได้มานะครับผม งานช่วงนี้เยอะมากนะครับผม ก็ถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามาตั้งแต่เนิ่นๆนะครับผมลูกค้า งานช่วงนี้เป็นฤดูไถนาก็ต้องรอหน่อยนะครับผมเพราะว่างานส่งก็เยอะงานติดตั้งก็แยะนะครับผม เหมือนผมบอกละใครสะดวกพอเป็นช่างเอาไปติดตั้งเองได้นะครับผม ไม่ว่าจะเป็นทุกอย่างนะครับผมทุกอย่างติดตั้งเองได้แล้วครับเพราะว่าช่างบิ๊กออกแบบให้แบบตรงรุ่นแล้วนะครับผมโอเคยังไงก็ฝากผลงานช่างบิ๊กด้วยนะครับขอบคุณครับผม